Mind&Nat
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจังแลมองเพราะในคลองมีหอยเบอร์ปลาแต่บันนี่อยู่ในอ่างไม่ได้อยู่ในคลอง เอ๋ รู้สึกว่าทำไมอ่างอาบน้ำมันโหลงโจงโหลงโจ้งจังเลยเนี่ยไม่มี prop ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย เกิดเป็นคนมีสกุลมีเงินแต่ว่าไม่มี prop ซื้อตังค์ซื้อ prop อะไรมาใส่มันขาดอะไรไปนะ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองเหรอเป็ดอาบน้ำในคลองแล้วเป็ดอาบน้ำในอ่างได้ไหมเนี่ยไอ้ใช่จริงด้วยเราไปซื้อลูกเป็ดมันลอยในอ่างบ้างดีกว่าจะได้แบบดูมีอะไรขึ้นเวลาอาบน้ำเพราะบันนี่ชอบใช้เวลาในการอาบน้ำเยอะมากเลยใครมาบอกว่าบันนี่เป็นพวกไม่น้ำไม่อาบนี่คือไม่ได้นะบันนี่โกรธตายเลยนะขอบอกขอบอกแล้วทุกคนอาบน้ำวันกี่ครั้งเนี่ยบันนี่วันหนึ่งอาบแค่ครั้งเดียวนะแต่อาบทั้งวัน <laughs> เอ๊ขาดเป็ดจริงด้วยแฮะงั้นไปหาเป็ดมาใส่อ่างดีกว่าจะได้ดูเต็มไปด้วยเป็ดโอ้ยตายแล้ว ขาดเป็ดขาดเป็ดขาดเป็ดเอ้ยอ้าว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ บันนี่
ชายเกิลเธอมาทำอะไรในบ้านฉันเนี่ย
เอ้า ก็เธอเป็นคนชวนฉันมานี่ เธอทำเป็นลืมไปได
อาฉันมาชวนเธอตอนไหน
้
ยังไม่ได้ชวนเลยบัดดี้อาบน้ำเมื่อกี้บัดดี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาในบ้านมาขโมยขโมย
เอ
ขโมย
อฉัน ฉันไม่ใช่ขโมย
ขโมย ขโมยโมย
แต่ว่าฉันน่ะได้ยินด้วยนะว่าเธอร้องกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
ไม่ใช่ขโมยคืออะไรหรอ เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจังแลมอง
ปลากระจองและมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ในคลองมีหอยปูปลา โอ้เย่ใครร้องได้บ้างบัดดี้ร้องได้แหละ
<laughs> นะคะชายก็ก็ร้องได้เพราะชายก็ร้องอยู่เมื่อตะกี้น่ะ
ใช่ใช่ใครร้องได้คอมเมนต์มาบอกด้วยนะบัดดี้อยากรู้นะว่าใครร้องเป็นบ้างเพลงนี้นะบัดดี้หัดตั้งแต่สมัยหนึ่งขวบอ่ะบัดดี้อยากจะขิงเลยตอนนี้สองขวบครึ่ง
โอ้เธอฝึกมาเป็นปีๆแล้วเหรอ
ฝึกมาเป็นปีเลยขอบอกขอบอก
เอ๊ะ
เอ๊ะไทเกอร์ว่าแต่เราจะไปหาลูกเป็ดที่แบบลอยน้ำได้ที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะมันต้องเป็นเป็ดยางสิบันนี่ใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่แต่ไม่ต้องการเป็ดตัวใหญ่นะบัดดี้อยากได้ตัวเล็กๆเอามาลอยในอ่างอะนะเวลามาอาบน้ำได้เราจะได้แบบ feeling อะนะได้อารมณ์ความรู้สึกได้ mood ได้โทนได้ทุกอย่างเลยขอบอกขอบอก
เฮ้ยชายก็ว่ามันน่าจะน่ารักดีนะ เดี๋ยวชายก็เอาด้วยดีกว่าชายก็อยากได้เหมือนกันน่ะเพราะชายก็
ใช่ ถูก ดี
ที่บ้านชายก็ก็มีอ่างอาบน้ำเหมือนกันชายก็จะเอามาเป็ด
โอเค
เอาเป็ดมาลอยน้ำ
ถูกต้องยังไงก็ถูกหมดแหละ
เองั้นก่อนอื่นเอ ไปหาที่ไหนดีอะเซเว่นเซเว่นมีไหมบันนี่
ใช่ใช่เซเว่นอาจจะมีเป็ดก็ได้นะไปดูกันดีกว่าเซเว่นหัวใจนะไม่ใช่เซเว่นที่จะมาเดินเล่นๆแล้วก็เดินจากไปเอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา
<laughs> อ้าวบันนี่เอิม เธอปิดประตูใส่ฉันอีกแล้วนะ
อ้าวก็ออกมาสิชายเกิล อะไรไปเซเว่นดีกว่าหัวใจยังไม่ใช่เซเว่นจะมาเดินเล่นๆแล้วก็เดินจากไปเอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าไม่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 เห็นจะมีเลย ไม่มีเลย แล้วถ้าเซเว่นไม่มีที่อื่นจะไปมีได้ไงล่ะ ปกติเซเว่นขายทุกอย่างไม่ใช่เหรอ เอ๊ะแล้วลูกเป็ดของบันนี่ที่บันนี่อยากได้ไปแช่ในอ่างไม่เห็นจะมีเลยทำไงดีนี่วิ่งดูตั้งหลายรอบแล้วนะ
โอ้เธอวิ่งอยู่แต่ช่องเดิมอะเธอไม่วิ่งไปช่องข้างหน้าดูด้วยล่ะ
เออ ต้องไปดูช่องข้างหน้าด้วยอ่ะช่องนี้ช่องนี้ก็ไม่มี ไม่มีไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่าทำไงดีไม่มีไม่มี
เอา ไม่มี
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า
ไม่ เออเออไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ฮะ เออไม่มีเลยเจ้าค่ะ
เอ๊ะ
ว่ายังไงคะคุณพี่สาว
คือว่าหาอะไรอยู่ล่ะคะ
หาเราหาอะไรนะชายเกิล
หาเป็ดยางที่เอาไปลอยน้ำนะคะ
อ๋อ เป็ดเหรอ ไม่มีนะเซเว่นไม่ได้ขายนะคะดิฉันรู้ทุกอย่างเพราะดิฉันเป็นเจ้าของร้าน
เอ๊ะแล้วเราจะหาจากไหนล่ะ
อ่าไม่มีแล้ว แล้วไหนใครบอกว่าใช่ใครบอกว่าเซเว่นมีทุกอย่างอ่ะ
มันจะไม่มีทุกอย่างได้ไงก็จะเป็นเจ้าของร้านบอกว่าไม่มีก็ไม่มีอ่ะโอ้ยเจ็บคอ
ฮ่าเจ็บคอบันนี่ก็เจ็บคอเหมือนกัน <laughs> แล้วเราต้องไปหาที่ไหนได้บ้างล่ะคุณผู้หญิง
<laughs>
อ่าคิดว่าลองไปหาเดินเดินดูแถวข้างนอกดูก็ได้นะคะ อาจจะมีเนาะ
เออไปดูข้างนอกก็ได้นะในเมื่อที่นี่ไม่มีเราก็ไปดูข้างนอกดีกว่าขอบคุณมากครับคุณผู้หญิง
อ่ะไม่เป็นไรด้วยความยินดี
ขอบคุณค่ะงั้นเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าบันนี่ร้านอื่นคงจะมีบ้างแหละ
ไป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  นั่นนะสิชายเกิลร้านอื่นก็คงจะมีทำไมเซเว่น <laughs> โอ้ช่วงนี้เป็นโควิดหรือเปล่า
โอ้โอ้ เออบันนี่เธอเป็นโควิดฉันฉันหนีเธอไปแล้วนะเออเออหนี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 เธออย่ามาใกล้ฉันเราต้องห่างกันสองเมตรไปเลยหนึ่งจุดห้าเมตรมันไม่พอ
ทำไมเซเว่นถึงไม่เจอ <laughs> อืออือ สิบเมตรไปเลย ร้อยเมตรไปเลย
โอ้ บันนี่เธอได้ยินฉันไหม
สองร้อยเมตรไปเลย ชายเกิลว่าอะไรนะ
เออทำไมฉันรู้สึก <coughs> เจ็บคอขึ้นน่ะ
ก็เป็นโควิดมาที่หนีดีกว่า
เออฉัน
ว้า ย
โอ้เธอหายวับหายจากสายตาฉันไปเลยน่ะอย่างกับล่องหนได้ โอ้ยบันนี่ฉันเหนื่อยฉันร้อนแล้วนะ
เอาข้าวโพดไปกินก่อนไหมอ่ะ
โอ้ยฉันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยอยากได้เป็ดแล้วน่ะ
บันนี่ก็คิดว่ามันหาไม่ได้แล้วชายเกิลเราควรจะพอแค่นี้เราเดินกลับบ้านดีกว่าเอาข้าวโพดไปกินหน่อยไหม
กินกินกินงำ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 
อืม เป็นไงอร่อยนะข้าวโพดเนี่ยเนาะ
อืมอร่อยน่ะของฟรีมันก็อร่อยอย่างนี้แหละ <laughs>
อร่อยกว่านี้ไม่มีอยู่แล้วไม่มีในโลกแล้วชายเกิลกินของเพื่อนอร่อยหมดแหละ
ใช่เลย
<laughs>
<laughs> เธอซื้อเป็นของเธอแล้วฉันแย่งกินมันก็อร่อยดีอืม
มันธรรมดาอยู่แล้วเวลาซื้อของมาด้วยกันนะชายเกิลและคันนี้คือของเหมือนกันนะแต่ว่าของเพื่อนได้ก่อนนั้นมันดูอร่อยกว่าของเราเฉย
ฮ่า
<laughs> พูดเรื่องจริงแล้วงงเลย
ฮ่าฮ่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น งั้นฉันว่ากลับบ้านดีกว่าบันนี่ฉันแบบหลอนโอ้ยบันนี่เธอเธอฟ้าใส่ฉันทำไม
ใช่
น่ะเออ
<laughs> ก็ให้ชายเกิลกินแบบจุกจุกอ่ะจุกจุกไปเลยกินจุกจุกนี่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 กินแบบจุกจุก
ฉัน เออ เออโอโอฉันฉันเมาป๊อปคอร์น โอ้ยบันนี่เธอพอแล้วเธอไม่ต้องปาป๊อปคอร์นใส่ฉันแล้วฉันเมาป๊อปคอร์นจริงๆเลยนะเมื่อกี้น่ะ
ยำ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  มันปาไปที่อื่นก็ได้ นี่แน่ปาไปตรงนู้นนี่แน่ปาไปตรงนั้น
โอ้เธอทำอย่างนี้มันสกปรกไปหมดแล้วกินก็กินให้มันดีๆสิบันนี่
มันคือป๊อปคอร์นดอกไม้อู้สีสันสดใสป๊อปคอร์นเต็มไปหมดเลยว้าวถนนป๊อปคอร์นถนนป๊อปคอร์นว้าว
โอ
ใจผมแตกสลาย้ไปหมดแล้วฮะมึง
บันนี
โอ้มันส่วยมากเลยชายก็ดูสิมันนี่ไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นร่วงลงมาแบบนี้มาก่อนเลยฟ้าคงประทานให้เราได้เจอป๊อปคอร์นแบบนี้แน่เลยว้าวสวยสดงดงามไปเลยทุกคนดูสิว้าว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 บันนี้จะอ้าปากกินหมดทุกอันเลยงาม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 อ้าวลืมเรื่องเป็ดไปแล้วด้วยแฮะ
เออเออ <laughs> งั้นฉันว่ากลับเถอะบันนี่ฉันอยากไปนอนแล้วว่าเดินหามาทั้งวันแล้ว
ได้ไปนอนก็ได้ฉันก็เบื่อจริงเลยชวนออกมาเดินเล่นข้างนอกก็บ่นเหนื่อยประเทศไทยช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฝุ่นก็เยอะควันก็เยอะขโมงชงเฉงนี่ทุกคนเรารู้ไหมในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นเราไม่ควรที่จะ ไปเบียดเบียนคนอื่นนะด้วยการที่จะปล่อยอาท่อไอเสียควันพิษหรือทิ้งขยะลงในที่ที่ไม่ควรจะทิ้งนะเข้าใจบอ
เข้าใจบันนี่เธออย่าเพิ่งเดินมันตอนนี้เดินได้แล้ว
ก็บันนี่ก็เดินได้ตลอดแหละเดินได้ตั้งแต่เกิดอ่ะนะชายเกิล
เมื่อกี้ป้ายบอกว่า don't walk นะ
อะเด แต่ว่าบันนี่เห็นอะไรไม่รู้อ้าวนี่เนี่ยเป็ดนี่นาชายเกิลว้าวเอาไปลอยน้ำได้ไหมเนี่ย
เออบันนี่
โอ้มันดูเก่าไปหน่อยไปขัดสีฉวีวรรณก็อาจจะสวยขึ้นก็ได้นะ
เอ้บันนี่เธอเธออยากได้เป็ดเหรออยากได้เป็ดตัวนี้จริงๆเหรอ
เอ๊ฉันว่ามันเอาไปล้างนิดๆหน่อยๆมันก็ดูโอเคขึ้นแน่เลยชายเกิลเธอคิดอย่างนั้นมันหรือเปล่าคิดเหมือนฉันไหม
ฮ่า
หืมโอ้เป็ดตัวเล็กลง
ฉัน เอ๊ะเอ๊ะฉันไม่คิดเหมือนเธอนะบันนี่ฉันเอิ่ม
ว้าวเป็ด
เออ มันดูน่ากลัวแปลกๆแล้วมันอยู่ใกล้ๆสุสานด้วยนะบันนี่ฉันแบบว่าเอิ่มฉันกลัวผี
น้อยหอยสัง ว้ายอย่าไปกลัวเลยชายเกิลก็มีพวกทิ้งขยะไม่เป็นที่เหมือนที่บันนี่บอกเมื่อกี้แหละเราเอาไปรีไซเคิลไม่ใช่สิเราไป reuse เราไปทำความสะอาด ให้มันสวยสดงดงามเหมือนเดิมเราก็ลอยในอ่างอาบน้ำได้แหละบันนี่คิดว่าอย่างนั้นนะชายเกิลคิดเหมือนบันนี่หรือเปล่าอ่ะบันนี่ให้ชายเกิลไปล้างนะ
ฉันก็ไม่เอาบันนี่เธอจะเอาเธอก็เอาไปเลย
ไปเลยเดี๋ยวบันนี่เอากลับบ้านดีกว่าอ่าได้เป็ดลอยน้ำแล้ว
บันนี่
มันไงชายเกิลฉันทำความสะอาดเป็ดแล้วนะแต่มันล้างไม่ค่อยออกมันได้แค่นั้นแหละเธอลองเข้าไปดูในห้องน้ำสิฉันจัดวางในอ่างเรียบร้อยแล้ว
เออ อ้าวฉันอยากเห็นเป็ดที่สะอาดสะอ้านของเธอว่ามันเป็นยังไงน่ะ
เป็นไงเป็นไงโอ
เออเออเออมันมันไม่ได้ดูสะอาดขึ้นเลยนะมันดู
้ ดู อ่ะเธอไม่เคยอ่านหนังสือการ์ตูนเหรอหนังสือนิทานนะลูกเป็ดขี้เหร่อันนี้คือลูกเป็ดขี้เหร่ฉันก็ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ
ลูกเป็ดกายบันนี่มันยืน
ว้า ว้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบันนี่บันนี่เอ้ยมันมีขาเอ้ยเออเอ้ย
ว้า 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 มันมีขาเจ๊ก็ปิดประตูสิปิดประตูอ้าวอ้าวอ้าวมาดิหลอน
เออ เออ
มันคือตัวอะไรน่ะ
เออไม่รู้
เออเออมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เออนั่นสิเออ
เออหรือหรือมันไปอยู่ห้องอื่นห้องนั่งเล่นบันนี่เอ๊ะหรือชั้นใต้ดินชายเกิล เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ฉันก็ไปดูหน่อยซิข้างล่างอ่ะฉันได้ยินเสียงเมื่อกี้น่ะ
เอ้ย บันนี่มันคือเป็ดเย้ย
เอ้ยมันอยู่ข้างล่างชายเกิล
เอ้ยเออ
เออ เออเออมันวิ่งมาอ่ะ
บันนี่ฉันว่า
มันหายไปแล้ว
มันเป็นเป็ดผีสิงแล้วแหละ
ชายเกิลมันไปอยู่หน้าประตูบ้านแล้ว
เฮ้ย ใช่
ว้า ว้าใครปิดบันนี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ๋ออ๋ออ๋อบันนี
มา
่
อะไรเนี่ยว้าไปหนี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 โอ้จะเป็ดออกไปนะว้า
เออ
ช่วยด้วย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 
เออ บัน
ช่วยด้วย
นี
ช่วยด้วยช่วยด้ว่ยประตูไม่ได้อะชายเกิลทำไงดีอ่า อ่าเคาะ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 แฉลงชลงแฉลงฉลังฉลุงแฉลงเคาะเคาะชายเกิล
เออบันนี่เธอจะจะ
พื้นดิพื้นเร็วเร็ว
เออ
ว้า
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 ว
อ้าวมันกลายเป็นเป็ดธรรมดาแล้วเหรอ
ฉันว่ามันต้องการหลอกคนต่อไปต่ออีกแน่เลย
ไปคืนที่โบสถ์เหมือนเดิมดีกว่า